ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานล้านหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาเธอเราไปสองคน
ตลอด
ไม่เกี่ยวค่ะไม่จริง
จริง
เขาบอกว่าคนมีอายุจะหลับยาก
เขามีแต่มีอายุหลับกลางวันเนี่ย
ไม่จริง
เข้าแล้วแก่
ไม่จริง
ข้างในแก่ขึ้นเยอะ ตัว ใช่เพราะว่าไม่งั้นจะหลับได้ไงผมเนี่ยสุขภาพแบบ
ทำงานเรื่องนี้เราได้เห็นอะไรในตัวอีกคนหนึ่งที่เหมือนแบบเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ไม่มีเห็นเบลหมดแล้วทุกอย่าง
Wow.
พี่เอก็รู้หมดแล้ว
หนูเก่งหนูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
พี่ว่าตอบไม่เก่งได้ด้วย เออแบบพัฒนาหรือว่า
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าเบลมือตกจะแรงขนาดนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนเดิมนะก็
ชี้นำ
เขาก็เล่นเป็นนักแสดงที่เล่นแล้วก็ ปล่อยหมด เราไม่ต้องเล่นไม่ต้องนึกภาพเยอะ คือ react จากหน้าเลยอย่างเงี้ยก็จะดีสำหรับนักแสดงครับ ก็ชื่นชมเขามาตั้งแต่เรื่องแรกละ ไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณพี่
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวไปต้องพูดถึงเขาด้วย
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละกับเบลก็ รู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วก็ไม่มีมุมไหนที่แบบรู้สึกแปลก ไปอ่ะก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้คิดเลยว่าเพราะตอนที่เราถ่ายทำเรื่องนี้เนี่ย คือก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องไหนหรือของค่ายไหนในประเทศไทยที่ได้แบบ ไปดังในต่างประเทศมากนักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ ก็เป็นอะไรที่ ก็ค่อนข้างจะเกินคาดมากๆครับที่ไปแบบเกาหลีไปจีนไปแบบสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับไปหลายชาติมากโอ้ต่างเยอะครับภาคแรกไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ ภาคสองนี่ยากเพราะว่าผมเป็นแฝดสามแล้วแถม ตัวนางเอกก็เป็นแฝดสองอีก ซึ่งมันก็ทำงานยากมากเหนื่อยมาก มาก ไม่ใช่มากแค่ภาคแรกภาคสองคือมากตั้งแต่ทำงานเป็นนักแสดงมาเลยดีกว่า
ส่วนของเบลเล่นเป็นสองตัวตั้งแต่ภาคแรก อันนั้นก็จะยากมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะที่เราจะต้องแยก character การะเกดกับเกศสุราง ตอนที่สองคนเข้าด้วยกันก็จะยากนิดนึงเพราะเบลต้องมีทั้ง part ของความเป็นคนโบราณ part ของคนสมัยใหม่ ซึ่งบุพเพว่ายากแล้วเรื่องนี้ยากกว่ามากเพราะว่าบางทีอ่ะเราเล่นกันอ่ะในฉากหนึ่งเรามี5คน ซึ่งมันใช้เวลาถ่ายทำเยอะการต้องจำบทการเปลี่ยนลุคต่างๆมันใช้เทคนิคเยอะกล้องก็ต้องล็อกเอาไว้มีแค่ แบบบางทีใช้5กล้องอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเบลไม่เคยเห็นในละครที่เบลถ่ายทำมาก่อนเลยค่ะก็ ใช้เทคนิคใช้อะไรเยอะรวมถึงมันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์มันจะต้องมีสถานที่ที่อาจจะต้องทำ CG ขึ้นมา เรื่องของ CG ก็เป็นความยากแล้วก็ความละเอียดของเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ท่านฝึกเป็นอะไรเจ้าคะ
นั่นมันตะคริว
ข้าไปวาดรูปที่เรือดีกว่า ผมมาเดี๋ยวผมช่วยครับ
อะไรในมือเจ้าคะ
ก็นี่ไง ไอ้หง เออ เอาเจ้าข้าอยากกลับบ้านไปนอนแต่หัวค่ำแล้วหัววันใช่ไหม
อ๋อเอาแล้วเสียงหัวเราะหัวเราะเนี่ยเรา
ข้าอยากจะกลับบ้านแต่หัววันข้าอยากจะกลับเข้านอนแต่หัววัน
โอเค
แน่ ไปค่ะ
ฉากจะเข็นไม่ทันก็เปรียบพืชนะ
ตรงนี้เลย